แอบเปรี้ยวเลยนะเนี่ย เลี้ยวทางไหนก่อน ลืม ตรงได้ เลี้ยวก็ได้ ตรงก็ได้ ตรงไปมันก็จะเปลี่ยวๆหน่อย และตรงนู้นมันจะมีร้านกาแฟหรือร้านอะไรอยู่ไม่รู้ เออ
ไม่รู้เอาความมันนั่นไปจากไหนตันทั้งสองทางเลยจ้า
เห็นไหมมันได้ยินเสียงคนไหม ตรงนู้นน่าจะเป็นไอ้นี่อีกแบบหนึ่ง ไอ้เหี้ยไปทางนู้นนี่ตัน ตอนนั้นกูเคยมาถ่ายนี่กับเพื่อนกูอยู่ ผิดทางต้องไปทางโน้นนะครับ กลับกลับ
แล้วเราก็ขี่ไปที่ตลาด
<laughs> ตอนนี้ถึงตลาดน้ำบางน้ำผึ้งแล้ว
เดินเล่นแล้วก็ไปแวะร้าน มุมสวน สั่งน้ำโซดากินกัน แล้วก็ บิงซู ก่อนกลับบ้าน อันนี้จะเป็นร้านนมสด หลังจากที่ถ่ายรูปเสร็จ เราก็ไปรอที่ท่าเรือข้ามฟากคนละยี่สิบบาท นี่คือหน้าหลังจากที่ว่าปั่นจักรยานเสร็จแล้วก็จะเหนื่อยๆแต่ก็สนุกมาก เพื่อนตัวเปียกไปซื้อเสื้อสีชมพูมาใส่แทน เราก็จะพาเพื่อน กลับบ้าน แล้วก็ถ้าใครอยากมาบางกระเจ้าชวนได้นะ แต่จะพาหลง